วันนี้ขอแนะนำบ้านเดี่ยวสองชั้นระดับหรู ทำเลดี ท่ามกลางความสะดวกสบายครบครัน ติดรถไฟฟ้าสายสีส้ม สัมมากร โครงการ 39 Exclusive รามคำแหง หนึ่งร้อยแปด บ้านสวยหลังใหญ่ใจกลางเมืองหลังนี้ ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร เรามาดูบริเวณบ้านที่ร่มรื่นด้วยต้นไม้ และการตกแต่งแบบสวน English Garden มีพื้นที่ให้พักผ่อนหย่อนใจ หลายจุดภายในบ้าน ฝั่งซ้ายจอดรถได้ สี่ คัน ส่วนในทางด้านขวาเดินเข้าสวนจะเจอมุมนั่งพักผ่อน ขยับมาอีกนิดกับมุมสระว่ายน้ำหน้าบ้าน สบายตาเหมือนอยู่รีสอร์ท ภายในบ้านโล่งโปร่งเย็นสบาย กับห้องโถงนั่งเล่นเพดานสูงขนาดใหญ่ ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์คุณภาพ ในส่วนของห้องรับประทานอาหาร อบอุ่นและโอ่โถง เหมาะสำหรับนั่งล้อมวงรับประทานอาหารกันในครอบครัว มีเคาน์เตอร์บาร์สำหรับนั่งทานกาแฟในตอนเช้า ความพิเศษอีกอย่างของบ้านหลังนี้คือ ห้องดูหนังและทำกิจกรรมร่วมกันของคนในครอบครัว ในห้องมีการบุผนังเก็บเสียงพิเศษ เพื่อเสียง surround เหมือนเอาโรงหนังมาไว้ในบ้านเลยทีเดียว มาดูกันต่อที่ชั้นสองของบ้าน ประกอบไปด้วย หก ห้องนอน เจ็ด ห้องน้ำ แต่ละห้องมีความเป็นส่วนตัว แบ่งแยกกันอย่างชัดเจน ในทุกๆห้องนอนจะมีห้องน้ำแยกในตัว เพิ่มความผ่อนคลายด้วยอ่างจากุชี่สำหรับแช่หลังจากการออกไปทำงาน กลับมาด้วยความเหนื่อยล้า หากใครสนใจสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ